เดี๋ยวมาดูเด็กๆนะทุกคน <coughs> ลองปล่อยให้มาเล่นหน้าบ้านดูก็นี่ จริงๆจะมี พ่อแมวพามานะก็ เป็นบรรยากาศหน้าบ้าน นู่นคุณพ่อเขาอยู่นู่น นั่นนะ หันตูดมาให้ดูด้วย เหมือน เห็นอะไรอยู่ข้างใน ลูกก็ขี้สงสัย เหมือนอยากไปแต่ว่า เนี่ย อาจจะยังไม่กล้าไป ว่าครบแก๊งสามซนสามซนเลยนะทุกคน ตรงนี้จะเป็นที่ประจำของเขาเหมือนกับ ที่ประจำแบบเขาจะมาคลี่นะครับทุกคนคลี่ประจำเลย เหมือนคุณพ่อเขายังไม่ออกมาเลย ซูมให้ดูสุดๆทำอะไรเอ่ย นั่ง หรือนั่งอะไรอยู่ตรงนั้น เนี่ย ลูกก็ขี้สงสัย แอบมองออกแอบมองพ่อเขา เนี่ยเคยขึ้นสองครั้งแล้ว แล้วก็ลงไม่ได้ด้วยทุกคน วันนี้ไม่ขึ้น